สวัสดีเพื่อนๆในช่องทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทยรวมถึงสรุปตารางคะแนน ทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก 1 กันก่อน ในเกมนัดที่ 15 ของฤดูกาลนัดสุดท้ายของเลกแรก ในคู่วันเสาร์ไล่ไปตั้งแต่คู่แรกคิกออฟเวลา 18 นาฬิกา ChonburiFC ทีมอันดับที่ 15 ของตาราง เปิดบ้านทำศึกเอลกลาซิโกเมืองไทย พบกับ muangthongunited ทีมอันดับที่ 7 ของตาราง เกมนี้ฉลามชลเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงขึ้นนำตั้งแต่ 2 นาทีแรก จากฟรีคิกบริเวณมุมธงของชาลมพรหมศรีแก้ว ที่ปั่นโค้งๆเข้าไปแบบสุดสวยและหลังจากนั้นในนาทีที่ 23 เมืองทองมาตามตีเสมอได้สำเร็จ จากจังหวะเตะมุมเวเทพป้อมพันธ์เปิดไปที่เสา 2 ให้ชองโคบีลง โคกผ่านมือของแพทริกเดโต้เข้าไป สกอร์กลับมาเท่ากันที่1-1 หลังจากนั้นในช่วงท้ายครึ่งแรก ฉลามชลเป็นฝ่ายขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะที่อามาดูออตตารายิงไปติดเซฟของกรกฎพิพัฒน์ดา แต่บอลไปเข้าทางวิลเลียมลีล่าได้แปรโล่งๆเข้าไปไม่เหลือในนาทีที่ 43 ทำให้ชลบุรีนั้นเนี่ยขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งที่2-1 ก่อนที่ในช่วงครึ่งเวลาหลังนาทีที่ 51 ทีมชลบุรีส่งบอลเข้าประตูไปแต่ VR เช็คมาว่าวิลเลียมลีล่าที่ยืนล้ำหน้าอยู่มีส่วนกับการสัมผัสบอลทำให้ลูกนี้ถูกยึดประตูคืนไป จบเกมเป็นเจ้าบ้าน ChonburiFC เฉือนเอาชนะ muangthongunited ไปได้ด้วยสกอร์2-1 เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทีมเยือนอย่าง muangthongunited ที่ทำได้ดีกว่าที่ 70-30% แต่โอกาสยิงกลับเป็นชลบุรีที่ทำได้เหนือกว่าที่ 16 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 4 ครั้ง ส่วนเมืองทองได้ยิงไป 7 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 3 ครั้ง แต่มุมในเกมนี้ทำได้ฝั่งละ 4 ครั้งเท่ากัน การฟาวล์เป็นชลบุรีที่ฟาวล์มากกว่าที่ 18 ครั้ง ส่วนเมืองทองฟาวล์อยู่ที่ 11 ครั้ง ใบเหลืองสุโขทัยโดนมากกว่าที่ 5-3 ใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นเมืองทองที่ทำได้เหนือกว่าที่ 517 ต่อ 217 ครั้ง มาที่คู่ 19 นาฬิกาในเกมที่สุโขทัย FC ทีมอันดับที่ 6 ของตาราง เปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 14 ของตาราง เกมนี้เริ่มต้นมาเป็นเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่า และไม่ได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 7 จากจอมบาโจ แต่หลังจากนั้นเป็นทีมเยือนได้ประตูตีเสมอจากลูกโขกของทวีบุตรสมบัติในนาทีที่ 20 แต่ค้างคาวไฟก็ไม่ยอมและเป็นฝ่ายยิงขึ้นนำได้อีกครั้งหนึ่งจากลูกซ้ำดับ 2 ของจากกิจเวชพิลมในนาทีที่ 28 ก่อนที่ทีมเยือนจะมาตามตีเสมออีกครั้งจากลูกยิงฉลับของจากกิจพาลพลในนาทีที่ 38 และจบครึ่งแรกไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ 2-2 ก่อนที่ครึ่งหลังในช่วงท้ายเกมจะเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นฝ่ายพลิกมาขึ้นนำจากจังหวะที่สเวนลองกิลไหลมาให้กับพงศพักตั้งทรัพย์ตัวสำรองดาวรุ่งวัย 20 ปี วิ่งมายิงหน้ากรอบเขตโทษ แม้กิติพันธ์แสนสุขผู้รักษาประตูของสุโขทัยจะพุ่งไปปัดได้แล้ว แต่บอลกลับไหลเข้าประตูไปในนาทีที่ 86 ก่อนที่จะจบเกมเป็นทีมเยือนจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดที่บุกมาเฉือนเอาชนะสุโขทัย FC ไปแบบสุดมัน 2-3 เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้ เป็นเจ้าบ้านอย่างสุโขทัยที่ทำได้ดีกว่าเกือบทุกด้านทั้งเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ทำได้ 58 ต่อ 42%โอกาสยิงที่ทำได้ 18 ครั้งยิงตรงกรอบ 7 ครั้ง ส่วนขอนแก่นทำได้เพียง 7 ครั้งยิงตรงกรอบ 4 ครั้ง เตะมุมสุโขทัยทำไปถึง 8 ครั้ง ส่วนขอนแก่นได้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และการผ่านบอลสุโขทัยทำไป 445 ต่อ 334 ครั้งการฟาวล์ทั้งสองทีมเนี่ยทำฟาวล์ใกล้เคียงกัน เจ้าบ้านทำฟาวล์มากกว่าเล็กน้อยที่ 11 ครั้งต่อ 10 ครั้ง ส่วนใบเหลืองเป็นเจ้าบ้านที่โดนน้อยกว่าที่ 4 ต่อ 6 ใบ มาต่อกันที่คู่ 20 นาฬิกา เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 4 ของตาราง เปิดบ้านพบกับอุทัยธานี FC ทีมอันดับที่ 9 ของตาราง เกมนี้เองก็เป็นเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่า และได้ออกประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่ธนกิจโชติเมืองปัก ปีกดาวรุ่งของบุรีรัมย์โดนนำยุนแจเสียบเรียงกรอบเขตโทษตอนแรกผู้ตัดสินเป่าเป็นฟรีคิกนอกกรอบ ก่อนที่ VR จะมาเช็คและเปลี่ยนเป็นการฟาวล์ในเขตโทษแทน และเป็นพีรดลฉ่ำรัศมีที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไป ในนาทีที่ 32 ครึ่งหลังเป็นเจ้าบ้านปราสาทสายฟ้าเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง และได้ประตูเพิ่มอีก 3 ประตู จากสุภชัยใจเด็ดที่ปั่นด้วยซ้ายเช็ดเสาเข้าไปแบบสุดสวยในนาทีที่ 62 ก่อนที่ธนกิจโชติเมืองปักแทงทะลุช่องให้กับสุภชัยใจเด็ดคนเดิมหลุดเข้าไปยิงในนาทีที่ 79 และประตูปิดท้ายจากโกรานเคาสิทธิ์ที่ยิงลูกปิดกล่องในนาทีที่ 83 จบเกมเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านไล่ถล่มอุทัยธานี FC ไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ 4-0 เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้กัน เป็นเจ้าบ้านที่ทำได้มากกว่าทุกด้าน ทั้งเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ดีกว่าเล็กน้อยที่ 54 ต่อ 46%โอกาสยิงก็ยังเป็นบุรีรัมย์ที่ยิงไปทั้งหมด 13 ครั้งตรงกรอบ 7 ครั้ง สุโขทัยธานียิงไป 10 ครั้งตรงกรอบ 2 ครั้ง เตะมุมก็ยังเป็นบุรีรัมย์ที่มีโอกาสเยอะกว่า โดยเตะมุมไป 7-4 ครั้ง ส่วนการฟาวล์เป็นบุรีรัมย์ทำฟาวล์เยอะกว่าที่ 16-13 ครั้ง ใบเหลืองเป็นทั้งสองฝ่ายที่โดนกันไปฝั่งละ1ใบ การผ่านบอลก็ยังเป็นทางด้านของเจ้าบ้านบุรีรัมย์ที่ทำได้เหนือกว่าที่ 457 ต่อ 378 ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนหลังจบคู่วันเสาร์สลับในศึกไทยลีก 1 กันก่อน จ่าฝูงยังคงเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี 32 คะแนน และยังเป็นทีมเดียวที่ยังไร้พ่ายในตอนนี้ อันดับที่ 2 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมี 28 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มี 26 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 24 คะแนน ส่วนอันดับที่ 5 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมี 19 คะแนน มาที่โซนท้ายตารางขอนแก่นยูไนเต็ดยังคงอยู่อันดับที่ 14 แต่ว่าแต้มนั้นมีเพิ่มไป 16 คะแนนเท่ากับตราด FC ด้วยเสียน้อยกว่าตราด FC 3 ลูก ChonburiFC อยู่อันดับที่ 15 ขยับเพิ่มเป็น 13 คะแนน และพีทีประจวบ FC ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 9 คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 1 ประจำคู่วันเสาร์ อันดับที่ 1 ได้แก่แฮมิลตันซัวเรสจากการท่าเรือ FC วูกุนยองจากบริเซโร FC ที่ทำไป 10 ประตูเท่ากัน ตามมาด้วยวิลเลียมมอตาจากแบงคอกยูไนเต็ด ริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี FC และเอ็นจิว่ามาตินจากราชบุรี FC ที่ทำไป 9 ประตูเท่ากัน ส่วนดาวซัลโวคนไทยตอนนี้กลายเป็นสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำไป 8 ประตู ตามด้วยบดินทร์ผาลาจากการท่าเรือ FC ที่ทำไป 6 ประตู มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก 1 ประจำคู่วันเสาร์ อันดับ 1 เป็นสเวนลองกิลจากขอนแก่นยูไนเต็ดที่วันนี้ทำไปคนเดียว 2 แอสซิสต์ขยับเพิ่มเป็น 8 แอสซิสต์ตามด้วยมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 6 แอสซิสต์และก็ตามมาด้วยทางด้านของบรอสตาเดลี่จากการท่าเรือ FC สารัชอยู่เย็นจาก BGPathumUnited วิเทพป้อมพันธ์จาก muangthongunited จอมาโจและเนลสันบุริยาจากสุโขทัย FC ที่ทำไปคนละ 5 แอสซิสต์เท่ากัน มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ 1 เป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำไป8คลีนชีตตามมาด้วยปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ 7คลีนชีตตามมาด้วยสนนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดที่ทำไป 5 คลีนชีต เรามากันที่ฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้าง นัดที่ 17 ของฤดูกาลนัดสุดท้ายของเลกแรก ในคู่วันเสาร์เริ่มจากคู่เร็วสุดคิกออฟเวลา 17:30 น.สมุทรปราการซิตี้ทีมอันดับที่ 8 ของตารางเปิดบ้านพบกับระยอง FC ทีมอันดับที่ 5 ของตาราง เกมนี้เป็นทีมเยือนที่ขึ้นนำก่อนจากเรียวมะอิโตะในนาทีที่ 32 ก่อนที่ในช่วงต้นครึ่งหลังเจ้าบ้านจะมาตามตีเสมอจากอานนท์พุ่มสิริในนาทีที่ 19 สกอร์กลับมาเป็น1-1 อีกครั้ง หลังจากนั้นเวลาที่เหลือทั้ง 2 ทีมทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมสมุทรปราการซิตี้เสมอกับระยอง FC ไปด้วยสกอร์1-1 แบ่งไปทีมละ 1 คะแนน มาที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของไทยลีก 2 ในเวลา 18 นาฬิกาหนองบัวพิชญ FC จ่าฝูงในศึกไทยลีก 2 เปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า FC ทีมอันดับที่ 4 ของตาราง โดยในเกมนี้เป็นทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่า ออกนำไปก่อนถึง 3 ประตูจากเดวิสัน เฟร์นันเดสในนาทีที่ 5 ตามมาด้วยเกคูล่าในนาทีที่ 17 และแมวินลอเรนโซในนาทีที่ 23 ก่อนที่หนองบัวจะไล่ตามมาในช่วงท้ายครึ่งแรก จากโอนโกของเกรกฮูล่าในนาทีที่ 44 และมาได้ทางด้านของธนาวุฒิโพชัยกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีช่วยยิงไล่มาในช่วงทดเจ็บในครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 90+5 จบเกมเป็นทีมเยือนนครราชสีมามาสด้า FC บุกมายัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับหนองบัวพิชยะ FC ไปด้วยสกอร์2-3 ไปแบบสุดมัน มาที่คู่ 18 นาฬิกาอีก 1 คู่คอสซอมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 17 ของตาราง เปิดบ้านพบกับ ChonburiFC ทีมอันดับที่ 9 ของตาราง เกมนี้ค่อนข้างจืดชืดเมื่อทั้ง 2 ทีมทำอะไรกันไม่ได้เลยจนจบเกมนี้ทำให้ทั้งคอสซอมยูไนเต็ดและ ChonburiFC จบลงด้วยสกอร์0-0 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน มาที่คู่ 18:30 น.จันทบุรี FC ทีมอันดับที่ 14 ของตาราง เปิดบ้านพบกับพัทยายูไนเต็ดทีมอันดับที่ 6 ของตาราง เกมนี้เป็นเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่า และออกนำไปก่อนจากลูกเปิดยาวจากแดนของจันทบุรี FC ก่อนที่ปฏิพัฒน์คำสัตย์จะโหม่งจากหน้าเขตโทษย้อยเข้าประตูไปนาทีที่ 42 แม้ในครึ่งเวลาหลังพัทยายูไนเต็ดจะพยายามบุกเอาคืน แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยิงได้ จบเกมเจ้าบ้านจันทบุรี FC เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์1-0 มาที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาชัยนาทฮอร์นบิลทีมอันดับที่ 15 ของตาราง เปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ FC ทีมอันดับที่ 3 ของตาราง ในเกมนี้ในครึ่งเวลาแรกค่อนข้างเงียบเหงาเมื่อทั้งสองฝ่ายทำอะไรกันไม่ได้ทำให้จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์0-0 ก่อนที่ในครึ่งเวลาหลังจะเดินหน้าแลกกันแบบสุดมันโดยเป็นชัยนาทที่เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 68 จากตัวสำรองอย่างอัตตาอีเนียแต่เชียงใหม่ FC ก็ไม่ได้หยุดโทษจากจังหวะที่ชิชนกชัยเสสุเรนทรโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษก่อนที่จะเป็นทางด้านของเซโอจูเนียร์สังหารเข้าไปไม่พลาดเป็นประตูตีเสมอ1-1 ในนาทีที่ 72 ก่อนที่อัตตาอีเนียคนเดิมยิงประตูขึ้นนำอีกหนให้ชัยนาทกลับมานำอีกครั้ง2-1 หลังจากนั้นสเตนิโอจูเนียร์จ่ายบอลให้กับชิชนกชัยเสสุเรนทรแปเข้าไปตุงตะข่ายทำให้เชียงใหม่ FC นั้นกลับมาตีเสมอชัยนาทอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ส่งให้ชัยนาทฮอร์นบิลแบ่งแต้มสำคัญสำหรับหนีตายจากเชียงใหม่ FC ได้สำเร็จไปด้วยสกอร์2-2 สรุปตารางคะแนนในศึกไทยลีก 2 กันหนองบัวพิชญ FC แม้จะพลาดท่าแพ้แต่ก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงของตารางมี 34 คะแนน เท่ากันกับนครราชสีมามาสด้า FC ที่มี 34 คะแนนด้วยกัน ตามมาด้วยอันดับที่ 3 เป็นนครศรียูไนเต็ดมี 33 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นเชียงใหม่ FC มี 32 คะแนน ไล่ลงมาที่โซนท้ายตารางจันทบุรี FC ที่เก็บ 3 แต้มสำคัญอยู่ที่อันดับที่ 14 มีเพิ่มเป็น 18 คะแนน ตามมาด้วยชัยนาทฮอร์นบิลอันดับที่ 15 มี 13 คะแนนเกษตรศาสตร์ FC อยู่อันดับที่ 16 มี 12 คะแนน และทางด้านของคอสซอมยูไนเต็ดอยู่ที่ 17 มี 11 คะแนน และกระบี่ FC อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 7 คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 2 ประจำคู่วันเสาร์ อันดับที่ 1 เป็นวันเดอร์หลุยเกลอสของจันทบุรี FC จูดีวานของพัทยายูไนเต็ดและนันทวัฒน์สวนแก้วของนครศรียูไนเต็ดยิงเท่ากันที่ 10 ประตู ตามมาด้วยยูบุยองชูจากเชียงใหม่ FC กุสซาวิโยของสุพรรณบุรี FC แมวินโรเรนเซนและเดวิสันจากนครราชสีมามาได้ FC และเนลสันจากหนองบัวพิชยา FC ที่ทำไป 9 ประตูเท่ากัน มาสรุปผลศึกไทยลีก 3 กันบ้าง สัปดาห์นี้มีแข่งกันทุกโซน มาเริ่มกันที่โซนกรุงเทพและปริมณฑลไอคอน RSU แพ้มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ 0-3 นนทบุรีสบุญมีฤทธิ์แพ้จามจุรียูไนเต็ด 2-5 AUU อินเตอร์แบงคอกแพ้ทหารบก FC ไป 1-2 สมุทรสาครซิตี้ชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต 1-0 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนกรุงเทพและปริมณฑลอันดับที่ 1 เป็นบางกอก FC มี 38 คะแนน ตามมาด้วยมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ อันดับที่ 2 มี 33 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นสมุทรสาครซิตี้มี 32 คะแนน และอันดับที่ 4 เป็นธนบุรียูไนเต็ดมี 30 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันในโซนภาคตะวันออก สอรฟ FC เอาชนะปราจีนบุรี FC ไปได้ด้วยสกอร์1-0 สายมิตรกบินยูไนเต็ดเสมอกองเรือยุทธการ1-1 ฉะเชิงเทราไฮเทคเอาชนะราชนาวี FC ไปได้ด้วยสกอร์2-1 สุดตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนตะวันออก อันดับที่ 1 เป็นปลวกแดงยูไนเต็ดมี 21 คะแนน อันดับที่ 2 สายมิตรกบินยูไนเต็ดมี 19 คะแนน อันดับที่ 3 ราชนาวีมี 18 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 4 บ้านค่ายยูไนเต็ดมี 18 คะแนนเท่ากัน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคเหนือ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เสมอกับนครสวรรค์4แควซิตี้1-1 กำแพงเพชร FC แพ้เขลางยูไนเต็ด1-2 สุดตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคเหนือ อันดับที่ 1 แม่โจ้ยูไนเต็ดมี 21 คะแนน อันดับที่ 2 พิษณุโลกยูนิตี้มี 20 คะแนน อันดับที่ 3 อุตรดิตถ์ศักดิ์สยามมี 18 คะแนน เท่ากันกับอันดับที่ 4 โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยามี 18 คะแนนเท่ากัน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคอีสาน นครราชสีมายูไนเต็ดแพ้มหาสารคาม SBT 1-4 ราศีสไลยูไนเต็ดชนะยโสธร FC 5-1 สุรินทร์โขงชีมูล FC แพ้สุรินทร์ซิตี้1-2 สุดตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคอีสาน อันดับที่ 1 เป็นมหาสารคาม SBT มี 31 คะแนน ตามด้วยอันดับที่ 2 ศรีสะเกษยูไนเต็ดมี 29 คะแนน อันดับที่ 3 สุรินทร์ซิตี้มี 28 คะแนน และอันดับที่ 4 อุบลครัวนภัส FC มี 25 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคใต้ MS นครศรีซิตี้เสมอเวียงสะสุราซิตี้2-2 PT สตูล FC เสมอเมืองตรังยูไนเต็ด0-0 สงขลา FC ชนะภูเก็ตอันดามัน2-0 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคใต้ อันดับที่ 1 สงขลา FC มี 31 คะแนน อันดับที่ 2 ปัตตานี FC มี 27 คะแนน อันดับที่ 3 พัทลุง FC มี 24 คะแนน อันดับที่ 4 PT สตูลมี 20 คะแนน มีแต้มเท่ากับเวียงสะสุราซิตี้อันดับที่ 5 ที่มี 20 คะแนนเท่ากัน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคตะวันตก มหาวิทยาลัยปทุมธานี ชนะหัวหินมาลาเลน่า2-1 อ่างทอง FC ชนะอัสสัมชัญยูไนเต็ด3-0 กาญจนบุรีซิตี้ชนะสระบุรียูไนเต็ด3-0 สุดตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันตก อันดับที่ 1 เป็นมหาวิทยาลัยปทุมธานีมี 24 คะแนน คะแนนเท่ากับอันดับที่ 2 อ่างทอง FC ตามมาด้วยอันดับที่ 3 ลพบุรีซิตี้มี 21 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นราชประชามี 19 คะแนน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมทุกคู่ทุกสนามนะครับผม ท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย 59 บาทต่อเดือน 500 บาทต่อฤดูกาล พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผม ถ้าเพื่อนมีความเห็นอย่างไร ก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ